นะครับนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำกับดักใน minecraft PE นะครับ เผื่อว่าถ้าท่านใดมาเล่นกับเพื่อนหรือว่ามา จอยกับเพื่อนนะก็สามารถใช้วิธีนี้ในการแกล้งเพื่อนได้ นะครับ นี่ นะครับก็รอให้มัน generate ก่อนนะสักพักหนึ่ง โอเค ผมมีอยู่6จุดนะครับที่เป็นกับดักคือว่าจะมีกับดักอยู่6จุดที่จะพาไปดูกันนะครับ นี่โอเค เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับ แป๊บนึงนะครับผมขอปิดกัน เพื่อเพิ่มให้มันแหลกน้อยลงนะครับโอเค จุดที่1ครับ คือ ปกติเนี่ยตามบ้านที่ ผมเคยสอนนะ ที่ผมเคยสอนกันอะที่แบบพวกประตูลับใช่ไหม คนอื่นก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันมีประตูลับ คนส่วนใหญ่ที่เห็นรูปภาพก็จะพุ่งเข้าหาใส่นะครับซึ่ง คงจะคิดว่าในนั้นต้องมีห้องลับอยู่แน่นอนนะครับอันนี้ก็เช่นกันครับนะพุ่งเข้าหาครับ แล้วก็จะตกบ่อลาวาตายนะครับก็ทำง่ายก็เคยสอนกันมาแล้วนะ เคยสอนกันในคลิปก่อนๆแล้วนะก็คือว่าทำง่ายก็ เนี่ยวางเหมือนเดิมแล้วก็วางลาวาไว้ด้านล่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะ จุดนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่นะ จุดต่อไปนะ โอเค จุดนี้จะมาให้ดูกลไกก่อนนะกลไกก็คือ นี่คือเราทุบบล็อกเพชรนะทุบบล็อกเพชร แล้วเรามาดูข้างหลังกันนะ ข้างล่างบล็อกเพชรนะจะเป็นป้ายต่อๆกันไปเรื่อยๆก็คือสมมติว่า ถ้าทุบบล็อกเพชรเนี่ย บล็อกเพชรแตกนะ ป้ายก็หลุดพอป้ายหลุดเห็นไหมมันเชื่อมต่อกันเชื่อมกันเชื่อมกันนะ เชื่อมกันไปข้างบนข้างบนสุดเนี่ยมีกรวดนะครับซึ่งกรวดเนี่ยถ้า ก็คือว่ากรวดมันวางเอาไว้บนป้ายอ่ะนั่นแหละนะคือว่าถ้ากรวดมัน ตกเมื่อไหร่คนที่ขุดก็จะตายอย่างเช่นนี้ยกน้ำให้ดู คนมาขุดเขาก็จะขุดมันก็ปกตินะเพราะปกติ คนทำชิดใกล้เกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันก็ปกติคนที่ไหนเขาขุดอย่างเงี้ย เขาต้องขุดประมาณนี้ใช่ไหมเนี่ยเจอเพชรขุดประมาณนี้นะแล้วก็โดนทับตายอย่างนี้นะครับ ของก็หายด้วยนะ จุดที่2เอ้ยจุดที่3นะ มาดูนี่กันก่อนจุดที่3ผมขอใส่ไข่ NPC ก่อนนะ โอเค นะครับ ในตู้นะครับก็คือซอมบี้กับ NPC นะครับ ซึ่งสังเกตนะว่าข้างล่างเนี่ยจะมีทราย กลไกเหมือนกันครับเหมือนกับตรงนั้น กลไกนี่คือเหมือนกับตรงนั้นเลยคือว่าเหมือนกับว่าเปลี่ยนจากกรวดกลายเป็นทรายแทนนะ เพื่อว่าจะทำให้ NPC ตกมาข้างล่าง ผมขอหาบล็อกทรายก่อน บล็อกทราย นี่นะจะเขียนว่าซอมบี้ตายนะ สังเกตนะครับว่าด้านล่างจะมีกระบองเพชรถามว่าเอาไว้ทำไม ก็คือกระบองเพชรเนี่ยถ้ามีบล็อกอะไรไปไว้ข้างๆมันอ่ะ มันจะหายใช่ไหมก็เนี่ย เดี๋ยวทำให้ดู อ่ะ วางทรายไปเห็นไหม กระบองเพชรเด้งป้ายก็เด้งตามนะครับ ซอมบี้ก็จะตกลงไปข้างล่าง แต่ว่าถ้าเพิ่มระดับก็คือวางลาวาไปอีกนะก็คือว่าซอมบี้ตายเลย นะมาดูอีกทีนึงนะครับ กดอย่างนี้ โอเคนี่ NPC ก็จะร่วงไปด้านล่างนะครับแต่ว่ายังไม่ตายถ้าอยากให้ตายก็ต้องวางลาวาเลย จุดที่4นะ มันมืดแล้วไงจุดที่4นี่จะเป็น เหมือนกับเป็นบ้านนะครับบ้านคนที่ คือว่าสร้างบ้านแบบปกตินะครับจะดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเขานอนนะ ถ้าเขานอนไปจะเกิดอะไรขึ้นคุณมาดู ตื่นมาครับเขาจะตกลาวาจากข้างบนนะครับถามว่าเขาตกได้ยังไงเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ โอเค คือเตียงเนี่ยนะปกติคือว่าปกติเนี่ยเตียงนะที่เขาตั้งเอาไว้ คือที่เรานอนกันนะทุกครั้งนะ คือถ้าเราเกิดเตียงน่ะวางใช่ไหมวางปุ๊บนอนเกิดมาก็จะเกิดมาประมาณขอบเตียงใช่ไหม แต่สมมุติว่า ถ้าใต้เตียงเรามีหลุม เหมือนกับเป็นหลุมอ่ะเป็น มีหลุมอยู่ใต้เตียงอย่างเงี้ยก็คือ จุดที่เราจะเกิด คือว่าจุดที่เราจะนอนจากเตียงเนี่ยก็คือ ยังไงดีอะ อธิบายยังไงดี ก็คือว่าถ้าเราตื่นแล้วอะ แล้วถ้าข้างล่างมันมีหลุม เราจะตกลงไปในหลุมนั้นนะ นี่คือกฎของเตียง แล้ววิธีสร้างเตียงให้มันลอยฟ้าอย่างนี้ก็ขุดดินไว้ก็น่าจะรู้นะ ก็คือวิธีทำก็ เนี่ยครับ นี่เสร็จแล้วแล้วก็วางขุดหลุม ด้านล่างละวางระวางไปนะ จุดที่5นะ จุดที่5นี่คือว่าเราจะจำลองเป็น monster สมมุติ ผมเป็น สมมุตินี่เป็นคนผมเป็นซอมบี้ นะ สมมติคนอยู่นี้นะสมมติคน เอาอันนี้แทนคนนะ สมมุติ stone brick เนี่ย stone brick คือคนนะ ผมเป็นซอมบี้ ผมเดินไปใช่ไหม ครับ ผมเดินไปนะ ปึ๊บ ตกลาวาตาย ถามว่าเพราะทำไมเหรอ นี่ครับตกมาใช่ไหมครับตกมาเสร็จร่วงมาด้านล่าง ด้านล่างนี่เดี๋ยวค่อยสอนวิธีการทำนั่นก็คือ เนี่ยครับวัว อุ้ย ก็คือ วางวัว คือว่าวางวัวเอาไว้ตรงกลางนะครับจะเป็นการทำให้มันเด้งก็เหมือนกับว่าที่มันสาเหตุที่มันเด้งก็คือว่า ตัววัวเนี่ยปกติใช่ไหมวัวมันจะขยับตัวได้ปกติมันอยู่แล้วแต่ทีเนี้ย เมื่อวัวมันอัดรวมกันอยู่บล็อกเดียวใช่ไหมมันก็ดันดันกันดันดัน จนมันเหมือนกับยังไงคือว่าถ้าหลุดเราก็ คือถ้ามันหลุดมาเมื่อไหร่มันก็เหมือนกับว่ามันดันเราไงเพราะว่าเห็นไหมมัน เนี่ยมันจะมีไอ้ดำๆนี่ก็คือปากวัวโผล่มานะมันก็จะ พาเราเด้งไปตกลาวาตายหรือว่า monster ตกลาวา นะครับ ต่อไปจุดนี้คือจุดที่เนียนมากๆนะ ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายแล้ว อันนี้นำเสนอเลย เห็นใช่ไหมครับนี่ เป็นพื้นหิมะปกตินะครับเดินไป โอ๊ยตก เจอ creeper ตูมตายนะครับ สาเหตุทำยังไงครับ นี่ดู เดี๋ยวคนงงทำไม นี่ครับ นี่ งงละสิทำไงนะครับ วิธีทำง่ายมากนะ คล้ายๆกับ การวางทำให้ท็อตลอยได้ประมาณนี้คือคล้ายๆกันวิธีทำนะก็ หนึ่งเลยต้องใช้คนทุกคนน่าจะรู้แล้วนะ ก่อนอื่นเลยต้องใช้ดิน dirt นี่ dirt ใช้หญ้าต้นสูงๆ double tall grass แล้วก็ต้องใช้ อ๋อใช้หิมะใช่แหมลืมได้ไงเนี่ย พี่ทำนะก็คือวางบล็อก วางบล็อกดินอย่างนี้นะครับจากนั้น ทุบตรงกลางออก วาง snow อย่างนี้นะครับ แล้วเมื่อทำอย่างนี้เสร็จนะเวลาทุบย้ำเลยนะย้ำเลย อย่าทุบดินถ้าทุบดิน บล็อก snow หาย วิธีทุบนะคือทุบหญ้าออกนะครับแล้วค่อยทุบบล็อกดินตาม มันจะเป็นการที่ทำให้ snow ยังอยู่ แล้ว snow อ่ะมันเหมือนกึ่งบล็อกกึ่งไม่บล็อกเนี่ย คือเข้าใจปะ เวลามันเดินมันเลยแบบทะลุมันไม่เหมือนกับพรมที่ทำอย่างนี้ได้ก็เดี๋ยว พรมอย่างนี้พรม นะ มันไม่เหมือนพรมที่เป็นแบบนี้นี่ ก็มันคือว่ามันไม่เหมือนพรมแล้วกัน เนี่ยเห็นปะ คือว่าพรมอ่ะมันจะยืนได้แต่ว่าสโนว์อ่ะมันยืนไม่ได้นะ ความแตกต่างก็มีแค่นี้แหละนะเดี๋ยวก็ค่อยเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ สอนทำกับดัก นะบ๊ายบาย